การเกิดเป็นทุกข์หมดเลย ไม่ว่าจะเทวดาชั้นไหนมีทุกข์หมดเลย ทุกข์คนละแบบแค่นั้นเอง ถ้าเทวดาไม่ทุกข์ ทำไมก่อนตายเทวดาจะปรารถนามาเป็นมนุษย์ ทราบไหมว่ามนุษย์เป็นสุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้มนุษย์อยากไปเกิดเป็นเทวดาไอ้เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะมันดีกันคนละอย่างไง พอตัวเองไปเป็นเทวดาจริงๆแล้วโอ้โหทุกข์เว้ย ไม่ไหวแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่า เนี่ย นั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนา3อย่าง 1. ขอให้ไปสู่สุคติ 2. ขอให้ได้ลาภ 3. ลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไป นะอย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว นะ ภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะ พระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นี่ นั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์ เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการ5อย่าง เสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉานะ ผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาจของตน ไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการ5ละ ก็จะเข้ามาปลอบใจว่า ขอให้ท่านไปสู่สุคตินะ ขอให้ท่านได้ลาภนะ ขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะ ภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่า อะไรคือสุคติคือมนุษย์ อะไรคือการได้ลาภ พระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ ดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาภเลย จัดเป็นคนตาบอด หรือตาบอดหนึ่งข้างเพราะโยมอาจจะได้หนึ่งข้างคือได้โภคทรัพย์ในมนุษย์ แต่โยมจะไม่ได้อริยทรัพย์ เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้าง แต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่าโยมเป็นผู้มีจักขุดีตาดีสองข้าง นะ นี่ผู้เจ้าจะเปรียบเทียบไว้ ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ย ชื่อว่าโยมได้ลาภ และเป็นลาภที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วย ข้อที่สามคืออะไรภิกขุถามพระพุทธเจ้า การไม่เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วคือ การที่จะต้องไม่มี สมณะ พราหมณ์ เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระเจ้าได้ เรามาเกิดบนโลกเนี่ยเดี๋ยวคนก็แนะนำไอ้นี่แนะนำอันโน้นแนะนำอันนี้ ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้า ให้เราไปวิ่งบูชาโน่นบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลย นิยมโดนดึงไปละ ใช่ไหมแต่ถ้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว ไม่สนใจไม่มีใครดึงไปได้ ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหว โยมก็กำลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน เพราะโสดาบันอย่างน้อย มีคุณสมบัติ3อย่างละ และถ้าโยมเพิ่มศีลห้าอีกข้อหนึ่งโยมก็เป็นโสตาปัตติผลพยากรณ์ตัวเองได้เลย เห็นไหมนี่ นั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ เทวดาเขาปรารถนา แต่นั้นมนุษย์เทวดานี่พอกันนะพอกัน แลกกันไปแลกกันมาถือว่าเป็นสุคติทั้งคู่ มีดีกันคนละอย่าง ดีของมนุษย์3อย่างที่เทวดาอยากได้คืออะไร 1เป็นผู้มีสติ 2มีความกล้าหาญ 3มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด เทวดาเนี่ย speed ไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ย speed ในการประพฤติปฏิบัติได้ เร่งความเพียรได้จนถึงอรหันต์ได้ทั้งหมด อยู่ที่เราจะใช้หรือเปล่า แต่เท่ากับเราเนี่ยเกิดอยู่ในภพที่มีศักยภาพ ที่จะเป็นอรหันต์ได้ วิธีในการเป็นอรหันต์แบบง่ายๆเลยพุทธเจ้าบอกว่า ทำยังไงไม่ให้อกุศลมีในใจแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส บุคคลนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอน <coughs> โยมทำยังไงก็ได้ วิธีทำก็คืออยู่กับลม จิตอยู่กับกายเรื่อยๆคิดเรื่องกุศล คิดอะไรก็ตามอย่าคิดอกุศล ถ้าไม่มีอกุศลเลย แม้ชั่วเสี้ยววินาทีคือพระองค์ใช้คำว่าแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ยคือขนสัตว์ไปแตะนิดนึงเนี่ย คนเนี้ยยังไงก็ปรินิพพานในปัจจุบัน เห็นไหม เหลือความเพียรอย่างเดียวแล้วโยมรู้เทคนิคอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกไว้แล้วก็เหลือความเพียรเราก็อยู่กับลมเรื่อยๆอยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับลม วันหนึ่ง24ชั่วโมงโยมอยู่กับลม1ชั่วโมง อกุศล หายไป1ชั่วโมง เหลือ23พอโยมทำมา5อกุศลหดไป พอโยมทำ23ชั่วโมงอกุศลเหลือแค่1ชั่วโมง ใช่ไหมนี่ พอหมดเกลี้ยงปริพานแน่นอน ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เห็นนะ ก็ฝึกอยู่กับลมหายใจแค่นั้น มรรคผลได้แน่นอน